มีชื่อเข้าชิงสาขา save ลูกผมที่ไม่มีลูกผมดิฉันตรงนี้ด้วย
ถ้าโป๊ต้องเห็นหัวนม
ชุดขาดจ้ะ ลุกเถิดอย่านั่ง
มาถึงก็พินาศเลย
ให้สัมภาษณ์สื่อแล้วก็กลับบ้านกินข้าวต้มได้
แจ็คกี้จ้ะ
ฮะ
Lady Jackie ค่ะ
ฮาซิเพนียาเฮมาฮีซิมามา สวัสดีค่ะพบกับ Lady Jackie ฉันจะต้องแบบบิวอารมณ์นิดนึง
จะบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะคอนเทนต์ของเราก็คือเป็นการแต่งหน้าทำผม
ไปงานประกาศรางวัลของ zoomdara เพราะว่าฉันมีชื่อเข้าชิงสาขา ซูมฮอตแฟนคลับฮิต
ซึ่งอันนี้เข้าชิงเฉยๆนะจ๊ะ แต่ดูช่างหน้าช่างผมที่เราเตรียมมา
นี่ค่ะวันนี้นะคะแต่งหน้าโดยพี่เข้าตูนะคะและทำผมโดยอาจารย์ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมพร้อมกันแล้วเดี๋ยวพี่หวานมาความสรวนจะเริ่มขึ้นทันทีทันใดเดี๋ยวฉันขอแบบว่าแต่งหน้านิดๆหน่อยๆก่อนเพื่อให้มั่นใจในตัวเองมากกว่านี้แล้วก็ขอ save ลูกผมที่ไม่มีลูกผมดิฉันตรงนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะเริ่ม
แจ็คกี้จ้า Lady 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 Jackie ค่ะ
น้องบองร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ น้องบองร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
Lady จ้า Lady จ้า Lady Jackie ค่ะ
เพราะมาก ถ้าโป๊ต้องอะไรนะคะ
ถ้าโป๊ต้องเห็นหัวนม
โอเค
นี่เราไม่โป๊
ได้เลยเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหัวนมจงอมชมพูไว้ ก็คือว่าเราแต่งหน้าทำผมใส่เสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะฉันหมุนรอบตัวเองทำไม
เธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ
ขั้นตอนต่อไปนะคะคือเราจะมาถ่ายรูปกัน มาถึงปุ๊บ welcome ชุดขาดจ้ะ เราเอาเข็มได้มาปะ
ไม่ได้เอามา
ต้องห้ามมารับ
เพราะว่า
ฉันเอาแอลกอฮอล์เอาเลิกเอาชัยก่อนเลย
ตอนขึ้นเวลาเปิดเพลงชื่อแจ็คกี้จ้า
อุ้ยกลัวมาก
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
ชุดวันนี้เป็นชุดของพี่คณา ก็คือว่าจริงๆงานนะเขามีเขาเรียกว่าอะไรเป็น dress code สีพาสเทล เราก็เลยแบบเออมาเป็นพาสเทลแต่ว่าจะให้มาเป็นพาสเทลธรรมดาคนก็ไม่จำก็เลยต้องมีน้องดอก
น้อง
มีน้องดอกตรงนี้เอาไว้ทักทายให้ดูเป็นมิตรเนี่ยเห็นไหมหันไปไหนก็ดูเป็นมิตรเลยค่ะแต่ชุดฉันขาดตอนนี้จะต้องเดินแบบยืดตัวฉัน
เป็นเรียบหรูพาสเทล
เรียบหรูพาสเทลแล้วก็ผมก็สรรสร้างโดยอาจารย์เอกอย่างที่บอกไปเป็นทรงกล้วยหอมสามตลบหน้าเนี่ยโดยพี่เข้าตูวันนี้ก็รังสรรค์ด้วยลุกเถิดอย่านั่ง เป็นลุคนี้
ลุกลุกหน่อย
ลุกลุกหน่อยจ้ะ
แจ็คกี้จ้า Lady Lady Lady
อีกแป๊บหนึ่งก็จะถึงเวลางานแล้วใช่ไหม
ใช่ดอกชุดยัง
โอเค
เป็นนักแสดงเนี่ยโดนเข็มทิ่มก็ต้องอดทนนะคะ
ได้ไหม
มันน่าจะดีขึ้นแล้วแหละปาสู้เนี่ยมาถึงปุ๊บงานเขาวุ่นวายเลยอ่ะ
เหนื่อยใจมาถึงก็พินาศเลย
รางวัลซูมออนไลน์ฮิตแฟนคลับฮอตเรียนเชิญค่ะ
ครับผมรางวัลซูมออนไลน์ฮิตแฟนคลับฮอตมีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ครับ
คุณแจ็คกี้ชาเคอลีน คุณเขื่อนพัฒนัย พิมรี่พาย เอม วิทวัส และคุณน้ำพัชรพรครับ
ผู้ที่ได้รับรางวัลซูมออนไลน์ฮอตแฟนคลับฮิตได้แก่ พี่แจ็คกี้ชาเคอลีนครับผม
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณแจ็คกี้ชาเคอลีนค่ะ คุณแม่น้องโบนั่นเองนะคะแสดงความยินดีด้วยค่ะกับรางวัลซูมออนไลน์ฮิตแฟนคลับฮอตค่ะ และนี่คือคุณแจ็คกี้ชาเคอลีนค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็แจ็คกี้ชาคลีนนะคะ อยู่ในวงการมา สิบสาม ปีนะคะ นี่คือรางวัลแรกในชีวิตนะคะ ก็ขอขอบคุณทาง zoomdara นะคะที่ที่เห็น สมรรถภาพของแจ็คกี้นะคะ แล้วก็ นำชื่อเข้าชิงนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ชาวมะม่วงทุกๆคนนะคะ ที่โหวตกันจนมีวันนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องสามนะคะ ที่ให้โอกาสแจ็คกี้เสมอมานะคะ ขอบคุณผู้จัดการ ขอบคุณคุณแม่คุณพ่อต้องขอบคุณเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่ารางวัลแรกนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ เอ่อเคยแต่นั่งไม่เคยมายืนตรงนี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคุณแจ็คกี้ค่ะ
Lady Lady Jackie จ้า Lady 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 Jackie ค่ะ
น้องบองร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ เมื่อกี้เหมือนเกิดอมรสุมไตปินัสเกิดขึ้น ทุกคนคือแบบว้าวฉันก็เลยต้องเอาตัวรอดด้วยการมาหาที่สงบตอนนี้ทุกคนเริ่มอยู่ในสถานะปกติแล้ว เดี๋ยวเราจะมีให้สัมภาษณ์สื่อแล้วก็กลับบ้านกินข้าวต้มได้ ฉันจำนามสกุลดังได้แม่นมาก
นามสกุลอะไร
สุภาพรมาริซอนก็คือจำได้ทั้งหมดแล้วดีๆ
แจ็คกี้จ้ะ
ถ้าใจเราอยากเป็นนางงาม
ชื่อแจ็คกี้
ซึ่งมีมงกุฎตรงนั้นถ้าใจเราอยากเป็นนางงามเราต้องจำชื่อคนนี้ให้ได้สุภาพรมาริซอน
ไทยแลนด์
ขอบคุณค่ะยินดีด้วยนะคะสำหรับรางวัลนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วย
แม่น้องบอง
ค่ะสูงมาก ฉันกลัวมากฉันกลัวรอบหน้าผู้จัดการฉันเห็นแล้วจะให้ฉันทำแบบนี้
ใช่
ค่ะคือ
ไม่เห็นเกงในถือว่าไม่โป๊
อ๋อใช่เหมือนกันเลยอยู่ด้วยกันได้เลยเมื่อไหร่ที่ไม่เห็นหัวนมแปลว่าไม่โป๊ดู
อ่ะถ้างั้นได้
เป็นรางวัลแรกในชีวิตตั้งแต่แบบว่าอยู่ในวงการมาสามปีตอนแรกคิดว่าคงไม่ตื่นเต้นหรอกเพราะว่าปกติเราก็จะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็เห็นคนอื่นพูดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมายืนจริงๆอ่ะตื่นเต้นก็พูดผิดพูด ถูกว่าแบบขอบคุณที่เห็นสมรรถภาพของตัวเองเขาไม่ได้ใช้คำว่าสมรรถภาพป่ะ
เอ่อศักยภา
ศักยภาพแต่เมื่อกี้ฉันพูดว่าสมรรถภาพ
พ
สมรรถภาพของแจ็คกี้นะคะ
ตอนนี้เป็นไงบ้างกระแสเข้าจะติด top ห้าหรือยัง
ติดแล้
แม่ไงแม่
อ่
วเขาติด top
แม่
า
ห้า
แม่
เอ
แล้ว
อก็ถือว่ามีลุ้นแล้วเนาะ
ไม่น่าจะมี ซูมดาราอวอร์ด สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สาขาที่เราได้ก็คือรางวัลซูมออนไลน์ฮิตแฟนคลับฮอต
จะบอกว่าจริงๆอะรางวัลนี้เป็นรางวัลที่ได้มาจากการที่ทุกคนโหวตให้แจ็คกี้นะคะก็
ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะที่สนับสนุนแจ็คกี้โหวตให้แจ็คกี้ชอบในตัวแจ็คกี้ชอบในตัวน้องบองนะคะแล้วก็ได้เป็นรางวัลนี้มานะคะแล้วก็เมื่อกี้ตอนขึ้นไปพูดคือตอนแรกก็คือว่า
ฉันก็เห็นคนอื่นเขาก็ไปรับรางวัลกันเยอะแยะอู้อยู่มาตั้งสิบสามปีจะไม่เคยไปได้ไงแบบงานนัตลาดงานแบบงานนู่นงานนี่อะไรอย่างเงี้ย
รอบนี้จ้าฉันก็คิดว่าฉันก็ไม่น่าจะตื่นเต้นหรอกฉันก็เดินเข้าไปพูดเพราะว่าแม่ฉันคุณบุตรเมื่อวานนี้โทรมาจ้ะบอกว่าลูกถ้าขึ้นไปรับเนี่ยห้ามลืมพูดชื่อแม่บุตรเด็ดขาดเลยนะแม่ฉันบอกมาเมื่อกี้ฉันได้พูดไหมไม่ได้พูด
คุณแม่
อ๋อเหรอฉันขอบคุณครอบครัวเหรอขอบคุณคุณแม่คุณพ่อ
โธ่ฉันตื่นเต้นไปหมดเลยฉันได้ปากสั่นมือสั่นไปหมดเลยเธอมันตื่นเต้น
ถ้าสมมติว่าแบบให้พูดอีกรอบฉันก็จะต้องขอขอบคุณซูมดาราก่อนเพราะว่าทางซูมดาราเนี่ยเสนอชื่อฉันเข้าชิงแล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องสามด้วยขอบคุณที่ผู้จัดการทุกคนขอบคุณคุณแม่บุตรนะคะขอบคุณผัดตรงนี้ถึงทีนะคะเพราะไม่ได้พูดชื่อแม่ขอมาขอบคุณทุกคนที่อยู่รอบตัวแจ็คกี้ช่างหน้าช่างผมกราบตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ
จะบอกว่าแต่งฉันตั้งแต่วันที่ฉันไม่มีตังค์วันนี้ฉันมีเริ่มมีตังค์จ่ายกับปุกปีก็แล้วเออเริ่มมีแล้ว
คือบอกได้เลยว่าแบบทุกคนน่ะมีแบบบุญกุศลต่อตัวฉันมาก
ขอบคุณคุณหวานเจี๊ยบด้วยที่มากำกับการผลิตตั้งแต่เช้าตรู่
ขอบคุณคุณลูกกอล์ฟที่หาตุ้มหูคู่นี้เจอนะคะ
ขอบคุณคุณต้นนะคะที่เอาขนมจีบมากินที่บ้านฉันจนมีกลิ่นทั้งห้องนะคะ
ขอบคุณทุกอย่างที่แบบว่าทำให้เรามาถึงจุดนี้เอาเป็นว่าคือเข้าใจตั้งแต่หยิบรางวัลมาแล้วก็เข้าใจเลยว่า
การที่แบบว่าคนคนนึงได้รับรางวัลหรือนักแสดงคนนึงได้รับรางวัลนะ feel มันเป็นยังไงคือแบบ
feel มันคือมีกำลังใจในการที่จะทำงานต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากนะคะแล้วก็รับได้อีกนะคะ
รับได้อีกนะคะ
ขอบคุณค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคนก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แจ็คกี้ด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย Lady Jackie จ้า สวัสดีค่ะ ดีใจด้วยไม่แล้วคุณนั่งกันน่าเอ็นดูเอ็นดูเมื่อกี้แบบ โอเคดีใจด้วยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่กดกันจนนิ้วล็อกนะคะ เนี่ยนะ
Lady Jackie Lady Jackie Lady Jackie ค่ะ Lady Jackie Lady Jackie Lady Jackie ค่ะ